อ่ะก็เดี๋ยวมาเจอโกติแต่ก่อนเจอโกติเราไปเจอไอ้วินก่อนดีไหม
อ่า ดีครับ
ไอ้วินเป็นใครไอ้วินอ่ะ
ไอวินนี่ก็คือ
ไอวิ
อืม
น้องอนาวินนะครับอายุเพียงแค่ยี่สิบปีที่ก่อเหตุเนี่ยไปยิงนะครับอริ
อืม
โรงเรียนต่างสถาบันกันนะครับแล้วก็พลาดท่าลูกหลงไปโดนครูเจี๊ยบที่กด
อืม
เอ ที เอ็ม อยู่จำได้ไหม
จำได
อ่าอ่าแล้วก็ไปโดนน้องหยอดนะครับก็เป็นนักเรียนอีกสถาบันหนึ่งเสียชีวิตนะครับล่าสุดเนี่ยหนีไปกบดานนะครับแบบปลอมตัวเป็นนักท่องเที่ยวนะครับแล้วก็ไปหลบอยู่ในอุทยานแห่งชาติดอยสุเทพนะครับก็ตำรวจก็ไปตามจับมาได้นะครับก็มาให้ลงสำนวนนะเนาะแล้วก็มาดูกันนะครับว่าหน้าตาของน้องเขาเนี่ยตอนที่ถูกจับเนี่ยหน้าตาเรียบเฉยนะครับถามคำก็ตอบคำ
้ อืม อืม ไอ้ น้องอานาวินนี่ใช่ใช่เป๊ปซี่ไหมคนละคนเหรอ
ไม่ใช่ฮะคนละคนกับเป๊ปซี่
คนละคน อ๋อ
นะครับอ่าเนี่ยนะครับในระหว่างที่ตำรวจควบคุมนะครับคุณวินเนี่ยขึ้นรถนะครับก็คุณวินก็ขอกล่าวนะครับเพื่อจะเป็นการขอขมาขอโทษผู้เสียชีวิตทั้งสองราย
อืม
อ่าแล้วก็บอกว่าเขาเนี่ยเสียใจนะครับกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นยืนยันนะว่าตัวเองทำเนี่ยไม่ได้รับคำสั่งจากรุ่นพี่แต่เป็นแค่การแก้แค้น
อืม
นะครับที่แบบเพื่อนในโรงเรียนเดียวกันเนี่ยเคยถูกยิงในพื้นที่ของสน.บางกอกน้อย
อืมจะแก้แค้นยังไงจะยังไงก็ไม่มีสิทธิ์ทำ
ก็เจอ เจอเหยื่อโรงเรียนฝั่งตรงข้ามก็เป็นใครไม่รู้ล่ะ
อืม อืม
ยิงก่อนเลย
ดูแค่โรงเรียนนะ
อืม
ไม่ได้ดูบุคคล
สถาบัน
สถาบันน่ะ
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ไม่ไม่ใช่เป็นเรื่องกับน้องหยอด
ไม่รู้จักกันด้วย ไม่รู้จักน้องหยอด
โอ้โหตาย
ไม่รู้จักนะครับ
เด็กสมัยนี้นี่แหละเห็นไหมเยาวชนใช่ไหมเยาวชนไหมอนาวินเยาวชนไหมอายุเท่าไหร่
อ่า ยี่สิบยี่สิบก็ก็ไม่
อ๋อไม่เยาว์แล้วอืม
ก็โตละโตละ บรรลุนิติภาวะนะ
ก็ต้องติดคุกนะอย่างนี้
ครับ
อืมอ่ะ
ใช่
ก็ยังไงต่อล่ะ
เนี่ยนะครับผบตรก็เผยเหตุการณ์นี้เป็นยังไงบ้างครับ
เดี๋ยวของฉันไม่ใช่เหรอ
ใช่ครับใช่ครับ
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเป็นการขัดแย้งระหว่างสถาบันนะครับ
ครับ
ที่มีการปลูกฝังแบบโลกเสมือนจริงนะครับทำให้รู้สึกถึงความเกลียดแค้นและ
เออ
ไม่ใช่แค่สองสถาบันนี้แต่อยากให้กลับไปดูคดีเก่าๆของสถาบันสถาบันอื่นด้วยพร้อมย้ำว่าจะทำลายรังปลวกทั้งเครือข่ายซึ่งกระทรวงศึกษาต้องเข้ามาช่วยเหลือและเปลี่ยนแปลงวัฒนธรรมองค์กรอาชีวะด้วย
อย่างที่เราเคยคุยกับพี่พศว่ามันเป็นลัทธิอ่ะเป็นกลุ่มก้อนว่าเฮ้ยมันมายิงพวกเรางั้นเราต้องไปยิงพวกมัน
อื ม เนี่ยมันคิดอย่างเงี้ยแบบว่าคิดดูว่าทำเพื่อสถาบันสถาบันถ้าพวกมึงตายสถาบันก็ยังอยู่
นะมันคิดอย่างนี้ เออ ใช่
ทำเพื่อพี่น้องทำเพื่อเพื่อนอ่ะเพื่อนก็ยังอยู่แต่พวกมึงตาย
อาจจะเป็นเพราะวัยรุ่นมันเลือดร้อนไหมวัยรุ่นมันเลือดร้อน
มัน มัน มันเป็นขนบประเพณีธรรมเนียมหรือเปล่า
ก็เออมันมันสืบต่อกันมาเป็นสิบยี่สิบปี
ที่จะต้อง เออเพราะฉะนั้นขอให้ใครนะใครนะที่ที่อยู่ตรงนี้มีส่วนเกี่ยวข้องคุณอนุทินว่า
ครับ
จัดการให้เรียบร้อยให้สักทีเถอะ
ต้องเพิ่มวิชาธรรมะเข้าไปไหม
เพราะมันนานมาแล้ว โอ้โหวิชาธรรมะก็ไม่ได้มันอยู่ที่จิตใจคนนะคดีนี้ออกหมายจับผู้ต้องหายี่สิบหกคน
ในในคลาสเรียน อ่า ครับเป็นแก๊ง
จับได้แล้วยี่สิบสี่คนยังหลบหนีอีกสองคนส่วนนายอับดุลเราะดือราแมหรือเลาะอายุยี่สิบแปดแก่ๆทั้งนั้นเลยนะ
อืม
ครับเป็นรุ่นพี่
คนขี่จักรยานยนต์และก็สั่งให้ฆ่าน้องหยอดนะครับ
รุ่นพี่
อืม
ขณะนี้อยู่ในระหว่างติดตามตัวโดยใช้ได้จัดชุดไล่ล่าอย่างเต็มที่ขอเวลาเจ้าหน้าที่ทำงานจะขยายจับกลุ่มตัวการให้ได้จับแล้วก็อย่าไปให้ประกันอย่าปล่อยตัวก็จับไว้ในคุกเลย
อืม
ครับก็เขาฆ่าคน
ค่ะ
ใช
ตายนะสองคน่เนาะ
ใช่
จับไปเดี๋ยวเป็นเด็กก็ปล่อยออกมาอีกปล่อยแป๊บเดียวมันก็ไม่สำนึกผิดแล้วมันก็ไอ้นั่นอีกนะเอออะไรต่อ
ส่วนนายอนาวินเนี่ยโดนข้อหาร่วมกันฆ่าผู้อื่นโดยเจตนาโดยไตร่ตรองไว้ก่อนนะคะ
ครับ
อืม
ร่วมมีอาวุธปืนและเครื่องกระสุนปืนไว้ในครอบครองโดยที่ไม่ได้รับอนุญาตร่วมกันพาอาวุธปืนติดตัวไปในเมืองหมู่บ้านและสถานสถานที่สาธารณะโดยไม่ได้รับอนุญาตร่วมกันยิงปืนซึ่งใช้ดินปืนระเบิดโดยใช่เหตุในเมืองหมู่บ้านหรือสถานที่ชุมชนนะคะแล้วก็ร่วมกันสมคบตั้งแต่ห้าคนขึ้นไปเนี่ยเพื่อกระทำความผิดอย่างหนึ่งอย่างใดตามที่บัญญัติไว้ในภาคสองนี้อืม
อืม
อืม
และก็นายกิติหรือทิวเนี่ยโดนข้อหาร่วมกันสมคบกันตั้งแต่ห้าคนขึ้นไปเพื่อทำความผิดร่วมกันฆ่าผู้อื่นโดยไตร่ตรองไว้ก่อนแต่นายทิวเนี่ยยังคงให้การปฏิเสธทุกข้อกล่าวหานะคะ
อืม
ครับก็คือปัญหาก็อยู่ที่ว่าเด็กมีปืนได้ยังไงอีกต่างหากนะครับมีความแค้นแถมยังมีอาวุธอีกนะครับก็ต้อง
อ่ะ อืม ใช่ อืม นะ ฉันว่าแก้ให้หมดดีกว่าปัญหาเนี้ยแก้ให้มันจริงจัง
ต้องแก้ต้องแก้แบบ ลกลากนะนะ
แก้ให้มันจริงจังโรงเรียนไหนไม่ได้ก็ปิดไปเลยโอ้ยกูจะโดนยิงไหมเนี่ย
แล้วอย่างนี้น้องเขาก็ต้องพกปืนไปโรงเรียนด้วยนะ
พูดไปพูดมากลัวโดนยิงนะเนี่ย
พี่พศเขาไปเรียนแล้วก็ไปยิงอ่ะแปลว่าเขาต้องพกปืนไปโรงเรียน
อืม
อืมอย่างเงี้ย
เคยเคยรู้จักเคยไป
ไปไปไหนฮะ ไม่หมายถึงผู้ก่อเหตุไง
เออ
อ่าเขามาจากโรง
ไม่ฉันที่กำลังอึ้งอึ้งอยู่เนี่ยเอ๊ะพูดพูดด่าพวกมันมันจะมาดักยิงกูไหม
อ๋อไม่ไม่เพราะพี่
ขนาดครูเจี๊ยบไม่รู้เรื่องยังโดนยิงแล้วคุณนี่
อันนั้นเขาโดนลูกหลงนะ
เหรอ
นะครับใช่แต่ของพี่นี่
อืมขนาดน้องหยอดนี่เขาไม่รู้จักเขายังยิงอ่ะ
ของพี่
ใช่ไหม
ทำไมเด็ก
นี่เป็นระดับอาจารย์ใหญ่แล้วนะ
เด็กมันทำด้วยจิตใจอะไรทำไม่รู้จะ
น้องๆน้องๆเขาไม่ไม่ทำร้ายคนมีอายุ
เหรอนั่นไปยิงเจ็ดเพชรจ้าแทนชนะกัน
ครับ ผมก็เริ่มแก่แล้วเหมือนกัน
เพชรจ้ามันก็พูดนะน้องนาวิน
เขาแบบทำเฉพาะสถาบันกับสถาบัน